สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกอล์ฟที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของสนามกอล์ฟและ แหล่งท่องเที่ยวมากมายที่มีอยู่ทั่วภูมิภาคของประเทศไทย กับรายการ Golf Wow โดยผมอมรินทร์นิติพลครับผมวันนี้เทปแรก ตั้งหน้าตั้งตารอท่านผู้ชม แล้วก็อยากจะนำเสนอเรื่องราวของสนามกอล์ฟในเมืองไทยโดยเฉพาะภาคตะวันออกนะครับ ที่เดินทางไปในแสนจะง่ายดายและสนามที่ผมเลือกที่จะไปในครั้งนี้ครั้งแรกกับรายการ Golf Wow ก็คือสนามกอล์ฟ บูรพา เทปนี้ก็เป็นเทปแรกของรายการ Golf Wow นะครับผมก็เลยตั้งใจมาที่สนามกอล์ฟบูรพาแห่งนี้เพราะว่าเดินทางสะดวกแล้วก็คิดถึงสนามกอล์ฟแห่งนี้เป็นพิเศษเลยเนื่องจากมีความผูกพันมากมายที่เกิดขึ้นกับผมในชีวิตกอล์ฟที่เล่นกอล์ฟมานะครับเนื่องจากว่าผมได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมในการแข่งขันสิงห์พัทยาโอเพ่นซึ่งเป็นรายการแข่งขันกอล์ฟอาชีพนะครับที่มาล่าเงินรางวัลกันในสนามกอล์ฟแห่งนี้เป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนเมษายนของ ทุกๆปีนะครับแต่วันนี้ครั้งนี้ครั้งแรกที่ได้นำเสนอเรื่องราวผ่านรายการ Golf Wow ออกไปกับสนามกอล์ฟแห่งนี้ที่สวยงามในยามเช้าก็ดียามสายก็ดียามเย็นก็ดีจุดนี้เป็นจุดที่สวยงามที่สุดของสนามกอล์ฟบูรพาแห่งนี้ เพราะว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วก็อาจจะได้มีโอกาสมองเห็นนู่นเลย ชายหาดพัทยานะครับตรงนู้นนะฮะในวันที่ฟ้าค่อนข้างจะโปร่งซะหน่อยก็ยังมีอีกหลายหลุมนะครับที่สวยงามไม่แพ้กันแต่ที่นี่น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วก็ทำให้ สวยที่สุดในสนามกอล์ฟแห่งนี้หรือเปล่าก็ต้องมาสัมผัสด้วยตาของท่านเองนะครับ ผมต้องดูแลพี่เป็นพิเศษหน่อย
ดี
เพราะพี่นี่คือผู้ที่มีบุญคุณกับผมมากในครั้งนี้ในการที่ผมได้กลับมาเล่นกอล์ฟแล้วก็ได้มาทำรายการ
เออ
Golf Wow ทาง Golf Channel Thailand และพี่ก็ให้เกียรติกับผมได้มานั่งพูดนั่งคุยกับพี่อีกแล้วนะครับผมขอให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับพี่ไม้บูรพาครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ให้พี่ไม้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับประวัติของสนามกอล์ฟแห่งนี้หน่อยครับ
ผมเข้ามาเริ่มที่บูรพาสมัยท่าน พลตรีสนั่นขจรประสาทนะครับ
ครับผม
ท่านก็เป็น เป็นผู้ที่เชิญผมมาเข้ามา ดูแลตรงนี้
ครับ
นะครับ และท่านก็ให้โอกาสผมที่จะ พัฒนาสนามนี้ไปในทิศทางที่ให้มันเป็น standard ให้มันมีมาตรฐาน ให้มันเลี้ยงตัวเองได้นะครับ
สนามกอล์ฟอะเหรอฮะ
ใช่สนามกอล์ฟที่นี่ครับ
ฮะ
ก็ สิบห้า ปีในการทำงานที่บูรพาเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะ
มีทั้งหมดกี่หลุมนะพี่
ตอนนี้มี สามสิบหก หลุม สอง สนาม East กับ West
ก็จะเป็นคอร์ส A B C D
ถูกต้องใช่
คอร์สละเก้าหลุม
ใช่ เอ บี ก็จะเป็น East Course แล้วก็ ซี ดี ก็จะเป็น West Course
อือฮึ
ใช่
ความต่างกันสอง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 คอร์สนี้
เอ่อรอบเอบี จะเป็นรอบที่ใครๆก็เล่นได้
อือฮึและไอ้ที่ยากกว่า
ซี ดี
ซี ดี
ใช่เพราะ slope
ซี ดีมันยากตรงไหนครับ
ก็ fairway มันจะมีขึ้นมีลงตะแคง เขาจะเรียกว่า undulate fairway มันไม่เรียบ มันจะยืนอยู่บนที่ที่มี slope ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ green เนี่ยก็จะมีสามลาย
อือฮึ
นะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ยเป็นอย่างงี้ก็
อือฮึอือฮึ
green ก็เป็น triple green ก็คือ มันจะมีสามเลเวล
อือฮึ
แทนที่จะเป็นแค่ซ้ายขวาขึ้นหรือลง มันจะถูกออกแบบมาให้ยากในการพัตต์
อือฮึ แล้วก็ไปจุดที่จะเป็นสามหลุมท้ายที่ขอบอกเลยว่าอะไรนะ
Amen Corner Amen Corner
ทำไมถึง Amen Corner
ครับ Amen Corner ก็เป็นสามหลุมของออกัสตานะครับหรือ
ครับ
The Master
ครับ
ที่ทุกคนจะกลัวสามหลุมนี้ ดูแล้วมัน มันง่ายอ่ะแต่พอออกมาแล้วเกินไปสามเกินไปสี่
อือฮึ อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นหลุมที่ที่ที่เราเราเราคิดว่ามันสุดๆของบูรพาจริงๆถ้าใครไม่มาลองก็อยากให้มามาดูนะครับ
อือฮึ ครับผม ครับหลุมที่สั้นที่สุดในสนามกอล์ฟบูรพาหลุม เจ็ด ดี
ใช่ใช่
เมื่อเช้าผมไปมาแล้วครับผม
อืมนั่นหลุมนั้นอ่ะ มันเป็นเหมือนกับว่ามันควรจะเบอร์ดี้ กันง่ายๆอ่ะแต่เขาออกโบกี้กันเยอะกรีนเป็นถั่ว
ใช่โอ
ซ้ายขวามันเอามันเอาบังเก้อร์ดักไว้อ่ะสองข้าง
แท่นทีหลังสุดผมเห็นแล้วสองร้อยแปดสิบห้าหลาแต่ก็มีให้เลือกอยู่สี่แท่นทีนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเล่นทีดำกันทุกหลุมเลยนะครับก็แล้วแต่
ใช่ ใช่ไม่ไกลเลย ใช่ใช่ อืม หลุมนี้ถ้าใครใครโลภอยากจะตี on โดนทุกราย เพราะมันพลาดซ้ายหรือขวามันตกทรายทันทีหรือตีเกินมันก็เข้าป่าไปเลย
ว้าว พอมาหลุมพาสาม
โอ้โหหลุมนี้สุดยอด
เพลิดเพลินกับวิวดีกว่า
มันสวยอ่ะขึ้นไปแล้วโอ้โหสวยจริงมองเห็นเหมือนเขาบางคนฝรั่งบอกว่าเหมือนวอนเดอรามาที่สเปน
<laughs> สวย วาเดลาม่าเลยเหรอ
ใช่เพราะมองไปเนี่ยมันพาโนรามาเลยนะมันเป็นหลุมที่ตีลงเขาไปสิบกว่าเมตรเนี่ยนะแต่คราวนี้เนี่ย
ใช่
กรีนเนี่ยเขายกขึ้นมา ถ้ากรีนยกขึ้นมาระยะสองร้อยกว่าหลาเนี่ย นะครับมันใบลูกให้หยุดยาก
อืม
ฉะนั้นถ้าคุณตกหน้ากรีนเนี่ยลูกมันจะไม่วิ่งเข้ากรีนนะ
อืม
ลูกมันก็ตกอยู่ตรงนั้นนะเพราะกรีนมันยก มันจะไม่ไปไหนเลยก็ตก
ก็คือแท่นทีอยู่สูงกว่า
ใช่ สิบกว่าเมตร
หมู
แต่กรีนเนี่ยยกขึ้นมากับสูงกว่าแฟร์เวย์ก็คือเขา elevate ขึ้นมาฉะนั้นพอลูกตกไปมันไม่วิ่ง
อ่า ฮะ
ตกตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
พรุ่งนี้ดีมากเลยอ่ะ Yeah เฮ้ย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  มาอีกหลุมหนึ่งหลุมสิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่หลุมสิบแปดหรือเปล่าไอ้เก้าดีเนี่ยต่อเนื่องเลย
หลุมสิบแปด ใช่นี่เก้าดีคือหลุมสุดท้ายของรอบเวส
โอ้โหพระเจ้า
มันหลุมนี้
ระยะเท่าไหร่นะแท่นทีหลังสุด
ห้าร้อยสิบหลาพาสี่
นี่มันเป็นพาสี่นะฮะ
ใช่ห้าร้อยสิบหลา
แต่ดูระยะฟังระยะแล้วแบบว่าพระเจ้านี่อะไรกันเนี่ยบุรพา
ครั้งหนึ่งมันเป็นหลุมที่ยาวที่สุดใน ในทวีปเอเชียก็ว่าได้
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
พาสี่ที่ยาวที่สุดในทวีป
ใช่ เหตุผลที่หลุมนี้ยาวเพราะว่ามันตีลงเขา
อ่า
นะพอดูระยะอาจจะตกใจ
ฮะ
แต่พอตีถ้าตีแบบโปรทั่วไปเขาตีข้ามเนินไปเนี่ยเขาจะได้
ใช่ ฮะ ฮะ
roll อีกประมาณ ห้าสิบถึงร้อยหลา
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จะไปเหลือประมาณ ร้อยห้าสิบ ขึ้นสบาย
ครับวันนี้ผมไปเล่นมา ลองลูกหนึ่งนะครับ driver อีกลูกหนึ่งตีแฟร์เวย์ออกไป ไอ้ลูกที่ตีแฟร์เวย์ออกไปไปค้างอยู่บนเนิน
อืม
เราก็มาเหลือประมาณสักสองร้อยสิบหลา มาจะกดเหล็กสี่ให้ถึงเลย ปรากฏว่าหลังลูกจนอารมณ์เสียและคลุ้มคลั่งไปเลยนะพี่นะ
ใช่ใช่ ใช่
ช่างเป็นเรื่องที่ขายหน้าที่สุดในโลกเลยหน้าไม้ มาตีปกติไม่ได้ตีปกติอ้าวหน้าไม้ลงเราแม่นจริงแต่มันความเป็นจริงคือ
ใช่ไม่ได้ ครับ ใช่ นี่ไงที่บอกว่าความที่มัน undulate นะมันสูงสูงต่ำต่ำมันไม่เรียบ
undulate คือ ฮะ
งั้นการวางลูกอ่ะต้องรู้ว่าเราเราตีขึ้นเขาหรือลงเขา
อือฮึ อือฮึ
แล้วลูกตะแคงซ้ายหรือขวามันมีผลแฟร์เวย์ที่ตะแคงก็อาจจะทำให้ลูก
อือฮึ
fade หรือ hook ก็ได้
อือฮึ อือฮึ
งั้นหลุมเนี้ยสนุก ในช่วงกุมภานี้ก็จะเป็นช่วงเราฉลองวาเลนไทน์นะครับ ก็อยากจะมอบราคาพิเศษให้กับคนไทย หนึ่งพัน บาท
อุ้ย
หนึ่งพัน บาททุกวัน เสาร์อาทิตย์หลังเที่ยง
ตั้งแต่วัน
สิบสี่
สิบสี่
เจ็ดวันจากนั้นไป
เจ็ด เจ็ดวันภายในนั้นเจ็ดสิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด
ใช่ก็จะได้ราคานี้ ใช่แล้วก็ห้องพักในราคา
ครับผม
หนึ่งพันสี่ร้อย บาทรวมอาหารเช้า
ผมอยากผิวปากดังๆอย่างเลยแบบ
นะครับ ถ้าคุณเป็นคนไทยนะ
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวยินดีดูแลให้พิเศษ
อ่า อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณแทนนักกอล์ฟทุกๆท่านด้วยนะครับที่ได้ความรักจากสนามกอล์ฟบูรพาที่พี่ไม้ได้บริหารมา
ครับ
สิบห้าสิบหก ปีแล้วก็ยังมีความห่วงใยสำหรับนักกอล์ฟทุกๆท่านเอาไว้ดูกันต่อไปว่าจะสนุกสนานขนาดไหนในปีนี้ สองพันสิบแปด วันนี้ขอบคุณพี่ไม้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ยินดีครับ
ช่วงนี้ก็อยากนำเสนอเรื่องของแอปพลิเคชันของ Golf Wow นะครับผมใครสนใจที่อยากจะไปเล่นกอล์ฟสนามไหน ก็ลองเข้ามาดูที่แอปพลิเคชันอันนี้นะครับ เข้าไปดูซิว่ามีราคาพิเศษที่ไหนบ้างที่ทาง Golf Wow นั้นจัดการไว้ให้คุณเพื่อที่จะจองสนามกอล์ฟแล้วก็ไปเล่นในราคาที่สุดพิเศษขนาดไหน รบกวนให้คุณเข้าไปดูเองซิว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้างครับผม Golf Wow Application จองสนามกอล์ฟบนมือถือ มีให้เลือกใช้ทั้ง iOS และ Android วิธีใช้เพียง search ค้นหาสนามกอล์ฟ เลือก tee time ที่ท่านต้องการ แล้วชำระเงินผ่านบัตรเครดิต หรือ internet banking Golf Wow ทุกที่ทุกเวลาทุกสนามกอล์ฟจองง่ายแค่คลิก